ครับกฤษดาเปลี่ยนเล่นสั้นบ้างครับเคาะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดให้กฤษดาได้โยนยัดเข้าในแล้วลูกนี้โอ้โหจบเลยครับ หนึ่งศูนย์ ตรงนี้ของเรนาโต้เคลิชครับ
นาทีที่ สิบสี่ ครับ จังหวะที่กฤษดากาแมนเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วเนี่ยครับโอ้โหจุดนัดพบเลย เปิดแบบนี้แล้วเรโตเคลิสเองก็ที่ถอยมาหม่งตรงนี้ด้วยนะครับสะบัดมาเนี่ยโอ้โหหม่งดีมากๆไปไม่ทันจริงๆครับปฏิวัติ เนี่ยครับบอลตกหัวแล้วทิศทางแบบสุดๆ
แล้วก็โดนฟรีคิกแล้วก็โดนใบแดง เฮบาตี้ซ้ายโอ้โหสามศูนย์ครับ โอ้โหซ้ายของเฮบาตี้วันนี้นี่แน่นอนจริงๆ
จังหวะซอยเท้าก้าวมายิงแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเด็ดขาดมากครับโอ้โหสรานนท์นี่ไม่ต้องรับเลยนะครับความแรงของลูกแล้วก็ทิศทาง
ดูสายฟ้าสั่งจริงๆเหมือนกดรีโมทเลยนะครับจะให้ไปมุมไหนก็ได้ โอ้โห สามศูนย์ไปแล้วครับ
มาครับข้างในทัศนพงษ์หยอดมาลูกนี้โฉบมาแล้วเกี่ยวบอลตั้งว่าตามไปยิงลูกนี้จิ้มแล้วมาเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหจังหวะของจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ครับนาทียี่สิบเจ็ดของการแข่งขันนี่ครับเนี่ยครับดูจังหวะแรก แตะแล้วไม่ดีแต่ว่าวิ่งอ้อมตัวมาสุดท้าย ชิงจังหวะจิ้มก่อนที่ไพโรจน์จะมาเซฟนะครับ
สุรวิทย์นี่คิดว่าถึงแล้วนะครับ แต่กลายว่าจิรพันธ์จับแล้วกลายเป็นว่า เป็นดีครับ เป็นแต่อ้อมไปแล้วตามไปเหยียดลูกนี้ยิง ถึงก่อนไพโรจน์เอี่ยมมาศครับ หนึ่งศูนย์ครับ ประเดิมประตูแรก
อีกทีนะครับยุทธพิชัยยัดไปจุดเดิมโอ้โหสองคนครับบูริโลกับเคลิชแต่แถวสองปล่อยซัดเลิกนี่โอ้โหมาแล้วครับสุดๆไปเลยครับแถวสองลูกนี้ไล่มาเลยครับหนึ่งต่อสองจากทางจีราดวิงวอนครับ
เอาจนได้เหมือนกันนะครับสมุทรปราการทำให้เขาเองก็จะกลับเข้าสู่เกมเหมือนบอลเตะมุมนะครับ เดนิสเมโลหม่งมาไม่เคลียร์แล้วสุพนันเนี่ยวิ่งบังทางให้นะครับ ให้จิตอัดที่วิ่งมาตัวเปล่ายิงยัดเข้ามาเลยแล้วยิงดีมากๆครับเพราะว่ายิงตรงนี้เนี่ยมันเสียบเสาไปเลย ไม่โดนหรือว่าฉลับใครเลยนะครับโอ้โหบอลนี่พุ่งมันจะหลวดเลย ดูตรงด้านหลังตรงนี้ครับโอ้โหวางเท้าอัดเต็มข้อเลย
อีกแล้วครับโกซุนกิ จ่ายออกมานูรุนยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อสามครับนูรุนศรียาแกม
โอ้โหแล้วเจ้าตัวปลดปล่อยสะใจครับดูรูน
เสียบใต้คานเลยครับโอ้โหพุ่งไปก็ไม่ถึงครับพี่สาร
ต้องบอกว่าวางเท้ายิงดีจริงๆครับก่อนหน้านี้ก็ได้ลุ้นไปหนึ่งครั้งครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรียบร้อยครับเป็นประตู สวยงามด้วยครับสามเหลี่ยมเลยครับ
ยิงแบบนี้ก็ไม่รู้จะเซฟยังไงครับ